50 บาท สะอ่อนครับพี่น้องอู้เห็ดหลายแห้งไหม
นี่ถุงละ 200
จังสิ 200บ่แม่อู้ตุ่มๆเด้อครับเนี่ยถุงละ200
แม่น
200ท่านไหม บ้านย่างขี้นก
ย่างขี้นกนี่ซุ่มนี่ก็ถุงละ 50 บาทนี่
บ้านย่างขี้นกครับไออำเภอเขื่องในเนาะแม่เนาะ
แม่น
จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับเห็ดออกหลายหลายแม่พุ่นนะ
นี่ก็50
มีแต่50เด้
แม่น
ถุงใหญ่ๆยังสิ50 บาท50 บาทเท่านั้นครับ
นี่ตัวนี้ก็50 บาท
ผลซ่อนจะแม่นออกหลายแห้งนะเอาถุงนึงเนาะตัวนี้เนาะเข้าก่อน ค่อยๆเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทางผลนำถ้าอยากได้อีกจังโง่มานี่อีกจังเอาอีก มันสิ
เอาผักติ้ววะเอาผักติ้ววะ
แม่แถมบ่ผักเกี่ยว
แถม
เอาจักหน่อยก็ได้ครับแม่ อ่อนซ่อนครับเห็ดงามๆเด้อพุ่นน่ะเป็นตาเลยก็มีไหม ผู้ใดอยากได้เห็ดนะครับแนะนำเลยพิกัดนี่แหละครับบ้านย่างขี้นก อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ หรือสิเอาเป็นกระตา ตาเท่าไหร่ไอ้กระตาเท่าไหร่ครับ
โลขายเป็นโลครับม่วนนี่
อ๋อเพิ่นขายเป็นโล
ครับโลละ 100
โอ้เห็ดกอบ่ครับเนี่ยนี่
แม่นครับเห็ดกอเห็ด
เห็ดกอแดงโอ้ยบักงักเลยแม่
ดินภูเขาแป้ง
<laughs> เป็นกระตาเป็นตาเป็นตาก็มีเลยครับมันขายเป็นกิโลได้พวกนั้นมันจะเป็นเห็ดร่วมกันเนาะ นี่ไหม ยางงามเลย เป็นเห็ดร่วมครับตัวนี้เห็ดร่วมเห็ดกอแดงมีเห็ดอย่างนั้นเนี่ยนี่ เห็ดกอเห็ดหลายอย่างครับเห็ดกอแดงอ่ะหลายแห้งคนนะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ตลาดต้นยางหรือว่าตลาดกกยางอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ด ได้ยินข่าวเห็ดออกหลายหลายพี่น้องครับ ป๊าดโผดโพอลังการทางงานเห็ด
หมายความว่าเอา
เนี่ยมาไกลๆว่าแม่นบักเขือเทศ ถุงเท่าไหร่ครับไอ้เนี่ย
มี180มี150ครับสีขาว
หัวสีขาว150ป๊าดมาหลายเลย เดี๋ยวให้ผมรอเบิ่งก่อนเด้อ โผดโพเห็ดไหม
50 บาทถ้าเป็นขวดนะบ่
มีเห็ดขาวนำเด้ คุณเห็ดเราหอดคุณไหม
860ก็ได้ด้วยสีแดง
ฮะ
สีแดง860ก็ได้
มันแพงกว่ากัน
คนมันกินดูกันครับ
ไอ้สีแดงนี่เพิ่นว่ามันสีแบบปลอดภัยกว่าแม่นบ่
งานครับ
แต่ว่าขาวก็ปลอดภัยอยู่นะ
แต่ขาวก็ปลอดภัยครับ
เพิ่นพอเพิ่นเซียนอยู่เพิ่นเก็บเนาะ ตัวนี้180
อันให้แม่จักบาทตัวนี้
นั่นน่ะมา260 อย่างละ 100
กากแหน่ครับเพชรอยู่ตลาดต้นยาง อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีกำลังออกหลายได้พี่น้องพุ่นนะ อ๋อสุดเลียงเลยไหม
ฮะ
ไอ้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังก็ไอ้อยู่นี่
บ้านยางขี้นกครับ
บ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องในเนาะครับเนาะ
จับเงินไปลูก
เดี๋ยวผมรอเบิ่งกันเด้อมีแต่งามๆเด้อ อ๋อเถียดเราคืองามใช่ไหม
ว่าเงินมันมี
บอดดีโท ตัวนี้มันเห็ดอีหยังวะ
เดี๋ยวผมทอน300
เป็นตาเท่าใดครับเนี่ย
ตาละจักบาทอะนุ้ย
ตาละ50ครับ
ตาละ50 บาท อันนี้ครับพี่หนึ่งเนี่ย ผมนำมาจากคลิป <laughs> กำลังมาโปรโมททั้งนี้ให้อีกโอ้ยโพดโพดแต่ทั้งนี้แห้งหลายตัวเนี่ย
ไข่นะคะ
เห็ดไข่ก็มีถุงเท่าใดครับเห็ดไข่
100ค่ะตัวนี้280
อุ้ยถุงละ100นึงดิ
สองถุง180ก็ได้ค่ะ
เห็ดไข่ถุงละ100ท่านบ่ครับเนี่ย ปิ้งตับบ่
ไปวิ่งตาม
เอาเนาะ
คนหนุนได้ค่ะ
เดี๋ยวผม เอาอยู่เด้อครับถุงนึงเนาะเอาถุงนึงเนาะ
สองถุง 180 บาท มาซื้อทางพี่นั่งนี่นะคะ
<laughs> ปาดมาโพดแต่ทางนี้
ไข่เป็ดจ้าไข่เป็ด
เอาเห็ดไข่น้ำกัน แม่ค้าเพิ่นโอนได้บ่ทางนี้สแกนได้บ่อ่ะตอนนี้ของเพิ่นเอาสแกนเอาก็ได้
ไอ้ปอค่ะ
เอาน้ำเมาก็มักงามนึงว่ะ
อืม
ปาดมันออกหลายบ่แม่ช่วงกำลังออกบ่ครับ
นี่มือที่สี่มือที่ห้าเนี่ย
โอ้มันออก4-5 มื้อแล้ว
นี่เนี่ยนี่ ฟังนี่เด้อค่ะนี่
โอ้เก็บตามป่าใกล้ๆนี่เลยบ่ครับ
แมนกับขึ้นเนี่ยมา
ปาดผมเห็นแต่ในคลิปผมนึกว่ามันคลิปเก่าเพิ่น
นอค่ะ
คลิปใหม่ๆเลยนี่
ไข่เป็ดก็มีนะจ้ากินนกจ้า
โพดโพดเด้อพี่น้องครับเป็นถุงโอ้อย่างงามเลย
ไข่เป็ดก็มีแล้วค่ะเด้อ บอ
งามงามครับหลายคักเด้อครับ
เห็ดละโงกก็มีจ้าไข่เป็ด
ทั้งนี้บ้านเพิ่นว่าบ้านหยังก็ให้แม่บ้าน
เป็นงาน ย่างค่ะย่างกินนกค่ะ
ย่างขี้นกเนาะ อ๋อ อ่อนซ่อนเห็ดจ้ะ ตั้งแต่ผมไปรอมานี่หลายจังหวัดแล้วมีหมองนี่ละเห็ดหลายกว่าหมู่
คนมันดีค่ะ
ป๊าดที่โทษพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อบ้านนี้บ้านยางขี้นกเด้อครับ ผู้ใดมักกินเห็ดนะ ผู้ใดมักเห็ดผู้ใดสนใจเห็ดครับนี่ล่ะ อุ้ยมันดงเห็ดอีหลี ผมก็บ่เคยพ้อว่าแต่เห็นหมองเดียว <laughs> จ้าแม่นหลายเด้อครับพุ่นนะ จากธรรมชาติเด้อครับเพิ่นบ่ได้ปลูกบ่ได้หยังเด้เนี่ย ป๊าดงามๆเลยไหม กินแต่เห็ดเมื่อวานไปลั่นดอกจานเขมราฐผมก็แม่นหลายแล้วมันนี่แห้งหลายเด้อครับ หลายแห้งอีหลี พี่น้องครับเบิ่งเห็ดไหม
ค่ะถั่วต้มกับถั่วต้มกินไข่เป็ดจ้า
มีแต่เห็ดมีแต่เห็ด
5 บาทค่ะไข่เป็ด50จ้า
ที่แห้งงามเฮา เรียกว่าเถอะ <laughs> มีแต่ถุงงามๆเด้อครับจักแม่น เพิ่นเฮ็ดบ่แพงดอกถุงละ100ถุงละ150นี่ เพิ่นเก็บมาใหม่ๆเลยเด้นี่ อ๋อที่โธ่ ตุ่มๆเลยไหมถุงเท่าไหร่ครับนั่น
200จ้ะ
200ถ้าเป็นโลเฮาขายโลจังไดครับ
300
อ๋อโลละ300 บาท งามไหมตุ่มๆเลยไหม มีไผเอาบ่ <laughs> โทษโทษ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งเดี๋ยวให้ขอถ่ายเบิ่งก่อน ติ น้ำลายแล้วทั้งลมเนี่ย อ๋อติโท เป็นตาเป็นถุงเป็นตา งามงามงามเลยครับเฮ็ดจังไรมันหลายคักหลายเนี่ยแท้ โอ้พี่น้องครับเฮ็ด อลังการ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งก่อน
900
ตัวนี้มันเฮ็ดหยังแม่นี่ เห็ดผึ่งขม ผึ่งขมก็มีได้ถุงจักบาทแม่
50 บาท
เอาบ่
ขอบใจเลย
ไปปล่อย
เอาบ่
โอเคนี่50 บาท
แม่ได้ถุงเดียวนะแม่ป้อนถุงเดียว เอาเห็ดเผิ่งขมบ่ จ้า
เอาเห็ดผึ่งขมน้ำติเอาบ่
อาแม่ซ่อนถุงให้
ไม่ให้พอเกียงไงพอ <laughs> แนวเพิ่นมาค้าเทศผึ่งขม <laughs> เดี๋ยวเด้อ
แล้วโง่ก็บ่เอาบ่
เดี๋ยวเด้อแม่ เมื่อวานพวกเราไปซื้อทั้งพ้นครับร้านดอกจานอำเภอเขมราฐนั่นนะที่นี่ผมไปเห็นเพราะได้เห็นคลิปเมื่อคืนเนี่ย ผมก็เลยนำคลิปมาผมว่าแม่นคลิปเก่าผมก็เลยมาเบิ่งลองเบิ่ง ทางนี่จะแม่นหลายเด้อครับบู๊ยเห็ดแม่ อลังการงานเห็ด
ร้อยก็มีบอกเพิ่นนำมา
ครับเป็นตานี่จักบาทแม่
53 ตาร้อย
50 บาท3ตา100ครับ ได้แต่เห็ดแม่บ่แถมตาดอก <laughs> ปาดติโท มันคือออกหลายนะครับท่านนี่แม่
บาทได้นะ
อ๋อเห็ดผึ่งเนี่ยบ่ครับ
เมื่อวานเอาไหม
ถุงละ50 50เริ่มต้นอยู่50 บาทเด้อครับ ตลาดบ้านย่างขี้นกเพิ่นว่าอำเภอเขื่องในครับจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะจะแม่นออกหลายแห่งเด้อทางนี้ ปาดผมก็ไปเลาะมาหลายหม่องแล้วบ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อ ใช่ อิหยัง อิหยังในตาเพิ่น
2 ถุง 100ครับข้างล่าง2 ถุง 100
อ๋อ2 ถุง 100
ถุงเดียว 60 บาท2 ถุง 100เฮ็ดปวกกับแม่นนี่ ตูมกับแม่น
มีเห็ดปวกพร้อม
แม่นครับ
ปาดติโท
2ถุง 100กระต้านี่200ให้เบิดตาล
โอ้โห
นี่เบิดกระต้านี่200
ในตา200เฮ็ดหยังครับน่ะ
เฮ็ดเพิงดังแหครับ
อ๋อเห็ดผึ่งดังแห
แม่น
ปาดติโท เบิดตาแล้วครับตาใหญ่ๆไปเฮ็ดจังไดกินน่ะ
200 ให้หมดเลยเหมือนตาของแม่
แม่นเบิดได้เห็ดเต็มเลย เอารอบไปเบิ่งทางพี่ก่อนติ เห็ดละโงกเอาบ่
เอาอีกเอาหลายๆแน่ค่ะ
จักสิกินจังไดครับเมื่อวานก็ซื้อเห็ดเบิดบักหลายในเมื่อวาน <laughs> มันเห็นคลิปซ่าโพดยังไง
หวาน
เห็ดผึ่งหวาน
อยากซื้อมานำเด้อ
อีหยังเนี่ยเห็ดหยังก่อนเนี่ย เห็ดผึ่งหยังก่อนครับนั่น
เหลือง
เห็ดผึ่งเหลือง
จ้าเหลือง
แนวใดเห็ดผึ่งหวาน
ฮะ
จะกินเป็นบ่
โอ้
กินบ่เป็น กินเป็นแต่เห็ดขมบ่ นี่หลายอย่างนะครับเห็ดละโงกเริ่มต้นอยู่ตั้งแต่50 บาท แพงสุดก็สิแม่น200เท่านั้นนะครับ
อันนั้น เห็ดเผิง
อ๋อติโต
50 บาท โอ้50 บาท
50 บาทเอ้า
จ้า สองถุงร้อย ไปแกงเพิ่งเขาแล้วก็50เพิ่งลงก็50
ตัวใดมันแซ่บ
นี่อันนึง ถุงละ50 บาท มีเห็ดขมดอกเห็ดขมก็ขายเบิดล่ะ
เฮ้ยตัวนี้แรงงามเนี่ย
แม่นสองถุงเลย
เอาไปแกงใส่กันบ่ได้บ่ฮะ
ได้ไปแกงใส่กันแกงใส่กันกับหยัง
แกงใส่กับ
ก็ซื้อเห็ดขมมันสิขมท่อนละนั่น
เห็ดไข่ <laughs> แกงใส่เห็ดไข่ได้บ่ล่ะ แม่นเห็ดไข่บ่นั่น
จ้า
50 บาทเนี่ย
เห็ดไข่เลย
จะสิเอาสองถุงบ่
นี่ 50 บาทเห็ดไข่ถุงนี้ก็ 50 บาท
มันเป็นตาสะออนนี่
ก็เป็นตาสะออนแต่ว่าสิไปกิน <laughs> สิไปกินแต่เห็ดนี่วะ
นี่ถุง 50 บาทแม่นกินแต่เห็ดละพ่อเห็ด
เมื่อวานก็กินแต่เห็ดอยู่เบิดมื้อ
แกงแซ่บ
พี่น้องครับ ถือกล้องให้ข่อยแหน่นะ 50 บ่นี่เอาบ่ เอาบ่ล่ะนี่ 50 บาท สะออนครับพี่น้องอู้เห็ดหลายแฮงไหม
ถุงละ
จังสิ
200
200บ่แม่อู้ตุ่มๆเด้อครับเนี่ยถุงละ200 200ท่านไหม บ้านย่าง
ย่างขี้นก
ย่างขี้นก
นี่ก็ถุงละ50
บ้านย่างขี้นกครับไอ้อำเภอเขื่องในเนาะแม่เนาะ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับเห็ดออกหลายหลายแม่คุณนะมีแต่50เด้
แม่น
ถุงใหญ่ๆยังสิ50 บาท50 บาทเท่านั้นครับ
นี่ตัวนี้ก็50
ผลซ่อนจะแม่นออกหลายแห้งนะเอาถุงหนึงเนาะตัวนี้เนาะครับก่อน ค่อยๆเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทางผลนำถ้าอยากได้อีกจังโง่มานี่อีกจังเอาอีก มันสิ
เอาผักติ้ววะเอาผักติ้ววะ
แม่แถมบ่ผักเตี๋ยว
แถมแถม
เอาจักหน่อยก็ได้ครับแม่ อ่อนซ่อนครับเห็ดงามๆเด้อพุ่นน่ะเป็นตาเลยก็มีไหม ผู้ใดอยากได้เห็ดนะครับแนะนำเลยพิกัดนี่แหละครับบ้านย่างขี้นก อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ หรือสิเอาเป็นกระตา ตาเท่าไหร่ไอ้กระตาเท่าไหร่ครับ
โล ขายเป็นโลครับ
อ๋อเพิ่นขายเป็นโล
โลละ 100
โอ้เห็ดกอบ่ครับเนี่ยนี่
แม่นครับเห็ดกอเห็ด
เห็ดกอแดงโอ้ยบักงักเลยไหม <laughs> เป็นกระตาเป็นตาเป็นตาก็มีเลยครับมันขายเป็นกิโลได้พวกนั้น มันจะเป็นเห็ดร่วมกันเนาะ นี่ไหม ยางงามเลย เป็นเห็ดร่วมครับตัวนี้เห็ดร่วมเห็ดกอแดงมีเห็ดอย่างนั้นแน่นี่ เห็ดกอเห็ดหลายอย่างครับเห็ดกอแดงอ่ะหลายแห้งคนนะ อ๋อโผดโพ จังแม่นอย่างแน่ของอ้ายเราวะเลาะมาเบิ่งนะพี่ครับ มีแต่เห็ดเต็มเลย สุดแรงเลย อัน เห็ดร่วม3ถุงร้อย ตาสะอ่อนพี่น้องครับคันสิซื้อไปหลายก็คือสิกินแต่เห็ดไหม สิให้กินแต่เห็ดบ่เฮาเอาไปไว้อีกตัว มีฮอดบักพริกบาทนี่
9 บาท
บ่ได้มีแต่เห็ดเด้อพี่น้อง
จ้า
เห็ดไข่ร้อยเดียวร้อยเดียวว่าจะแม่นเป็นเห็ดหลาย
ตัวนี้150ค่ะจูมมัน
จูมมัน
ดอก
จูมมัน150
อันนี้100เดียวค่ะ
อ๋อพวกนี้ร้อยเดียวร้อยเดียวเด้อครับ โอ้ย
นี่ก็100เดียวค่ะเห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ดปวกเห็ดผึ่งผึ่งบ่ผึ่งบ่ขมผึ่งหวานค่ะนี่
อืม
อันนี้ผึ่งนกยูง
ครับ
อันนี้เห็ดร่วมจ้า
เพิ่งนกยุงนี่เท่าใดซั่นแม่
50 บาทค่ะ
50 บาท
ก็ขาย
50
นี่สามถุงร้อยนี่ร่วมได้ทั้งวันนี่สามถุงสี่ถุงก็ได้ค่ะ
เพิ่นก็กำลังพิจารณาอยู่แม่เดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งเด้อเพิ่นอ่อนซ้อนเพิ่นเลือกบ่ถูกแม่หลายแฮงแม่เห็ดทั้งนี้
อันนี้มันร่วมกันได้แกงใส่กันได้
อ๋อ
ร่วมใส่กันได้
พวกนี้เป็นเห็ดกอเห็ดน้ำหมากเนาะครับเนาะ
เห็ดกออันนี้มีเห็ดปวกน้ำนี่ค่ะเห็ดปวกดอกนี่
เห็ดปวกตาบ
ค่ะ
เห็ดปวกตาบปวกใหญ่ อ๋อพี่น้องครับสะอ่อนคักไหมพิกัดเด้อครับบ้านย่างขี้นกแต่ว่าเพิ่นขายอยู่ริมทางเลยครับ มาบ่ยากครับ จับ GPS มาก็ได้แอดมินก็จับ GPS มาครับเพราะว่ามาตาม GPS คือกันนะครับเพราะว่า เพิ่นขายอยู่ริมทางเลย หลายครับหลายแน่ครับ โพดโพอีหลีเห็ดมาไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางผีน้ำครับ อ๋อพี่ทางพี่กับแม่นไหม อ๋อที่โทว่ามันย่อดงออกมาไว้ทั้งนี้ ออกหลายหลายเด้อครับ ตัวนี้เห็ดหยังเห็ดไข่บ่ครับ ป๊าด มางามแต่เป็นกิโลเลยบ่ครับตัวนี้
เป็นโลจ้ะ
โลเท่าไหร่ โลละ300บ่อนซ่อนมีแต่เห็ดไข่ไหมป๊าดจะแม่นหลายคักหลายแน่เด้อ มันออกหลายบ่ครับทางนี้
แม่นจ้ะ
ป๊าด เก็บปลาบ้านเฮาเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้แมงจีโนนก็มีเด้อครับคนหาทางในก็ยังเพิ่นยังอันใส่ถุงบ่ทันแล้วอยู่
พอแล้วแม่ค่ะขอกินข้าว
โอ้แม่ค้าจนได้พักกินข้าวครับ หลายแห่งเด้อพี่น้องครับบ้านย่างขี้นกเพิ่นว่าแต่ว่า อำเภอเขื่องในครับมันติดอยู่นี่หลายหิมถนนเลยพี่นะ
อะไรนะ
ป๊าด เห็ดไข่เห็ด
แก่แล้ว
โอ้ยเห็ดมาทางไหนขึ้นหลายครับแกครับ
3 ถุง 100
ข้างล่าง3ถุงร้อย
ข้างล่าง
โอ้ยจะเป็นพ่อสื่อเด้อครับ เห็ดรวมเห็ดรวม แอบมาเบิ่งเห็ดหยังครับ
อะไร
YouTube ครับ มันซ้อนพี่นะป๊าดติโทเห็ดละโงกยังแห้งงามไหม เป็นตาสะออนได้เห็ดไหม
ก็3 ถุง 100
ยังได้
โอ้3ถุงร้อย
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก
นี่บ่ครับ
เอาค่ะพ่อข้างล่าง
รวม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 3ถุงร้อย เอาไปหนึ่งบ่พอหนึ่งจิ้มแจ่ววะ ไปแกง
ผมจะเอาไปแกงครับ
โอ้ไปแกงเลย
เอาไปแกง
ไปหนึ่งไปแกง
นี่
แซ่บ จะเป็นสะออนครับหลายหลาย
เออมันสะออนครับว่ะ
ผมก็หัวแต่เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่หลายที่สุดแล้วเท่าที่ไปมาเนาะ อ๋อติโท คักแน่ครับพี่น้องครับสายเห็ดบ่ควรพลาด ตลาดบ้านย่างขี้นกหรือว่า ติดถนนเลยนะครับเส้น ติดถนนใหญ่ถนนหลักเลยหรือว่าตลาดไอ้กกย่างนี่แหละครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี อ๋อโปวดโพ่แม่เห็ดไหม โปวดหนาเบิ่งลูกค้าเพิ่น
เห็นแต่มันสะออนไปกิน
คักหลายครับเพิ่นขายบ่แพงเด้อ3ถุงร้อยก็มีเด้อ แบบ3ถุงร้อยนะพี่น้องพี่นะ อ๋อจะแม่นคักแม่แน่แม่โพดโพ่
ครับ
ตั้งแต่ไปมาก็มีหมองนี่ละหลายที่สุดละ
มองนี้ผมก็ไปทั่วประเทศคือกัน
ครับ
ไปฮอดนราธิวาสผมอ่ะ
โอ้หลายก็โมอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เชียงรายพะเยา
โอ้
กาฬสินธุ์อีสานเนี่ยมาทั่วแตกเบิดผมก็ได้
ครับ ผมกับเพื่อนจะเห็นอยู่หมองนี่หลายกูโมแล้วครับ
อันนี้มันก็หลายนะ
ตอนนี้ยังบ่หลายบ่แม่นี่โอ้มันมี
เพราะว่ามื้อเช้ามันถูกส่งไปแล้ว
โอ้ มันมีหลายกว่านี้อีก ปาด แม่เริ่มมาขายได้จักโมงครับเนี่ย
เป็นหมดแหละ
2 โมง
2 โมงขาย
6 โมงก็มา
เห็ดผมพอซื้อแล้วก็เป็นเห็ดผ้มอันเดียวกันแหละกับตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะโตกว่า
โอ ครับบ้านนี้เขาขายไปหอดจักโมงเนี่ย
เบิดเลยล่ะ
โอ้
อ๋อแล้วแต่ผู้ใดเบิดก่อน
เอาไปคั่วเอาไปคั่วแม่มัน
ผู้ใดบ่ก่อนก็ตักไป
แต่ว่าไอ้อยู่จนค่ำ4 โมง 5 โมงอยู่บ่แม่
นี่เอาไปคั่ว
ที่เอาผู้เพิ่นอยากมาแต่ทางไกลหั่นนะ
แม่น4 โมง 5 โมงก็มา
เอาไปคั่วเนี่ย
4 โมง 5 โมงแลงกับท่านเด้อพี่น้องครับถ้าผู้ใดมาแต่ทางไกลนะ แต่ว่า 7-8 โมงเช้าเพิ่นก็เริ่มมาวางขายกันแล้วนะครับ
นี่ก็พอแล้ว
อ๋อสวรรค์อีหลีแม่เห็ด
100
ค่าขนาดเลย
เอาสองถุง
โทรศัพท์ก่อนมาดู
มาตายแล้วมอไซค์ไป
ไอ้หยังจะสิเอาอีกบ่ล่ะ
3 ถุง 100
เอาอีกบ่ เอาติ
เอาไปล้าง
เอาไปล้างไปหนึ่งบ่
ล้างแล้วจิ้มแจ่วส้ม
โอ้ครับ ไม่เอาไม่เอา
นี่เด้นี่จังสี่ก็ยังงามอยู่เด้
ลองปลาทำแบบว่า
ถ้าถุงหนึ่งนี่จักบาทแม่
ถุงละ50 3 ถุง 100
ถุงหนึ่ง53ถุง100เอาจังได
โปรโมชั่นมันเป็นแบบนั้น
โปรโมชั่นแบบนี้แม่เรา
ไว้เฮ็ดเพิงเฮ็ดอันนี้ก็ได้
ครับ
ได้
ร่วมกันก็ได้
ร่วมกันได้
เอาร่วมกันได้เด้
คือบ่เอาน้ำถุงร้อย ร่วมเฮ็ดเพิงก็ได้
ใส่ละงั้น
ฮะ ร่วมใส่เฮ็ดเพิงเฮ็ดอันนี้ก็ได้
รวม
ร่วมได้สามอย่าง
ก็ร่วมได้3อย่าง แม่เราสิบ่มีโอนติล่ะ
สามอย่าง
จะมีเงินยังเงินโอ้ เงินเพิ่นยังอยู่เอาติ
เอาทั้งไตนั่นก็ได้
แล้วแต่เด้ จะสิเอาเฮ็ดหยังล่ะ
เรียก
หลายคักเด้อพี่น้องครับเพิ่นนะ ครับเฮ็ดละโงกเฮ็ดนี่โลละ300อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหลายอยู่ถุงจังซี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้ถุงละ200 บาทเนาะ
แล้วแต่
ไอ้ละโงกเฮานี่หลายปานใดก่อนแม่น
ละโงกฝั่งนั้น300
อ๋อ
250
ฝั่งนี้250
เฮ็ดอิหยังตัวนี้คนนกยูงคนไก่ไก่คนเฒ่าบ่หวาน
ผึ้งนกยูงผึ้งเขาผึ้งหวานร่วมกัน
แซ่บ
เอาแม่บ้านตัดสินใจบ่ถือครับจักแม่นหยังละเต็มมืออยู่พุ่นนะ ปานนั้นว่าสิบ่กินหลายเด้เพิ่นว่า ปานนั้นเพิ่นว่าสิบ่กินเห็ดหลายเพิ่นเนาะ พอมาพ้อดงเห็ดแล้ว
สิเรียกเขาหาหน้าเฮาอยู่บ่
เอาแวะเข้าไปจะเข้าก็ได้
แวะไปก็ได้อยู่ แวะไปฝาก
โพดโพครับพี่น้องครับดงเห็ดเด้ออยู่พิกัดครับพิกัดบ้านย่างขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นขายอยู่ติดถนนใหญ่เลย พี่นะ มาง่ายๆไปง่ายๆครับเริ่มต้นตั้งแต่3ถุงร้อยครับนะน้ำแม่บ้านเลือก3ถุงร้อย
ถุงร้อยเลยนะเนี่ย
พี่นะเห็ดละโงกไหมเห็ดละโงกเห็ดไข่ครับ หมดยางหลายเลย เลือกเอา เลือกบ่เถิด
เอาไปให้
แล้วแต่
นี่ในดอก
โอ้ยพี่น้องครับโพดโพว่ามันยกมาเบิดป่าไหม พี่นะ เห็ดไข่เห็ดไข่ มีเห็ดไข่เห็ดผึ้งเห็ดละโงก หลายอย่างหลายแนวอยู่ มาง่ายๆไปง่ายๆเลยเด้อครับเพราะว่าเพิ่นขายอยู่นี่นะริมทางเลยติดถนน เส้นหลักเลยครับ อ๋อพี่นะ เอาเมียบ้านนำเป็นนำกินเห็ดอยู่นี่เป็นเดือนเพิ่นนะวันนี้
แกงร่วมกันนะ
<laughs>
เบิดละเงินซื้อบักทุเรียน ได้
เบิดละเงินซื้อทุเรียนเพิ่นว่า
บ่ต้องซื้อดอกบักทุเรียนซื้อ
มา พอปลาเห็ดบาดนี่ปลาตีโท เหมาเห็ด
แจกกันนี่
ซื้อไปแจกบ่
ซื้อไปแจก
<laughs> มาเด้อพี่น้องครับโอ้จะแม่นหลายแฮงแม่เราว่าปกติถ้ามาเช้ากว่านี้มันจะหลายกว่านี้เด้อครับ มันจะหลายกว่านี้นะแต่ว่านี่เพิ่นก็ส่งออกไปนำแหน่ขายออกไปนำแหน่นะครับ เพราะว่าผมก็มาสายแม่ถนนเส้นนี้มันจะไปไสครับ
ไปว่าเศร้าฮอดกรุงเทพพุ่นล่ะ
แม่นบ่
มันเป็นเส้นตรงกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อเถียดแม่ พอเราบ่เฮ็ดเฮา ส่วนทางในเพิ่นกำลังแพ็คกำลังอันนั้นอยู่ครับ อ๋อหลายแฮงนะ เห็ดปวกฟ้านก็มีปวกฟ้านปวกแดง โอ้ยอลังการอีหลีครับ ไปเดี๋ยวกลับมาชมทางผีน้ำ
ว่าเขาเอามาแล้วก็40เท่านั้นละตัวนั้นบ่หลาย
โพดโพครับเห็ดพุ่นนะเริ่มต้นตั้งแต่3ถุงร้อยก็มีเด้อพี่น้องครับพุ่นนะเห็ดอ๋อติโต หลายคักหลายแน่แม่
เฮ็ดเพิ่งบ่เอาบ่คะโอ้ยเฮ็ดไข่บ่เอาบ่คะ เอารถให้เขา
ว่าเป็นยกมาเบิดป่าครับพุ่นนะ เอ้ยเห็ด เต็มตาเต็มเข่งเลย
โอ้ย10 บาทกะคันรถแม่
อุ้ยคักแน่ครับพุ่นนะ
ได้แต่ทุนรถ10 บาทได้กำไรมัน อันนั้นรถให้แล้วค่ะนี่50 บาทจ้า
เอาอีกบ่ พ่อ
เฮ้ย
แม่บ้านพ่อแล้วครับ สั่นหัวละ หลายคักหลายแน่ครับพิกัด
ข้อยก็อยากได้
บ้านย่างขี้นกนี่แหละ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี หลายแห่งได้เห็ดแล้วไหม
เห็ดปวกถุงละ60ครับคู่ละ100
จักหน่อยเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็สีนำมาแล้วครับทีนี้ ไปเลาะโปรโมทมีหมองนี่แหละครับหลายสุดละ ของจังหวัดอุบลเนี่ยผมเลาะมาผมก็ว่าแม่นแต่หมองนี่นะหลายแห่งอีหลีเห็ดนะ อ๋อที่โทษคุณนะ ออนซ่อนไหม หลายคักหลายแน่ครับ เห็ดถุงละ50 บาทก็มีนะครับเริ่มต้นที่50 บาท ตลาด หิมทางครับตลาดของป่าบันย่างขี้นก อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เฮาพ่อแล้วบ่เนี่ย พ่อแล้วแม่นบ่ เห็ดผึ้งอีหยังครับเพิ่นบ่เคยกินแม่แบบนี้
นี่เดี๋ยวถุงละ50 บาท
นี่หยัง
เดียวกัน50 บาท
50 บาท
จ้าซื้อเอาอีกนะ บักไง
จักแม่เพิ่นว่าเห็ดอีหยังก่อน นี่เขาเอิ้นเห็ดผึ้งหยัง
เห็ดผึ้งนี่เนี่ย
บ่จักคือกัน มันเห็ดผึ้งหยังก่อนแม่เนี่ย
อะไรเพิ่นให้ของหวาน
ผึ้งหวาน
แม่นอันนั้นไม่ขม
เขาจะมาซื้ออีกแล้ว
ลูกค้าเพิ่นกำลัง ลังไหลมา
50 บาท
<laughs> ถามคนหิวคนหิวว่าสิกินแต่เห็ดนี่บ่เนี่ย เฮ้ยโพดโพ
ไม่ได้กินทุเรียน
บักทุเรียนเลยอดซ้ำไปนะมาพ้อดงเห็ดซะก่อน เพิ่นเฮ็ดเป็นกะตากะตาไว้ ตัวนี้ก็บ่เคยกินจักแม่นเห็ดผึ้งอีหยังบุ
ให้ผงย่อให้ผงด้านแห
เห็ดผึ้งด่างแหเห็ดผึ้งอีหยังเห็ดแปลกๆหลายๆเด้อครับแต่ว่ามันก็ แล้วแต่พื้นที่เนาะพื้นที่ทางนี้เพิ่นเคยกินเห็ดแบบนี้นะครับ
60 200 ไข่ข้างล่าง
เห็ดไข่เฮาก็ได้ล่ะบ่
อะไรจ้า200
แม่นบ่ เอาไปเฮ็ดจังได๋กินล่ะคือสิเอาหลายแท้ เห็ดไข่ก็ถุงละ60 บาทว่ะ เอ้ยบักทุเรียนเมียข่อยเบิดแล้ว <laughs> เพิ่นว่าสิมาซื้อทุเรียนมาพ้อเห็ดก่อน
ไม่ได้กินทุเรียน
โอ้จะแม่นคักบาดเนี่ย คักแน่ครับเห็ดหลายแฮงเด้อถือกล้องให้ก็บ่ได้บาดนี้เอ้า ไป
เห็ดเผิ่ง50 บาทค่ะ
โพดโพครับพี่น้องครับนี่เป็นตาเป็นตาเด้อพี่น้องพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นตาไว้นั่น
เอาครับเอา
หลายหลาย
เอาจังสี่บ่สิขอ
200เอาให้เราเบิดเลย
เบิดนี่200ปาดนี่แม่ แม่เหมาเลยบ่ เอาไปเฮ็ดจังไดกินแม่แบบเฮ็ดแบบนี้ครับ
แกงหมูละ
แกงได้คือกันบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้เพิ่นเหมาแล้วเด้อครับเนี่ย เป็นตาเป็นตาแนวเนี่ย
บ่ข้างล่าง50 บาท
เพิ่นเหมาเบิดนี่เลยครับ200แค่นั้นเนาะแม่ แม่พูดเราเคยกินแซ่บบ่แม่เฮ็ดอันนี้
มันขมแซ่บอยู่
อ๋อมันขม
แม่น
โอ้มันขมอำลำ
แซ่บจ้า
ขมแซ่บ ผู้เพิ่นเคยกินนะครับผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นก็สิเหมาไปจังซั่นล่ะ โอ้โหคุณแม่เราเหมาไหม แม่เราเคยกินแม่เราเคยกิน
กินนู่นร้อยเดียวครับ
ไปก่อยเนาะ
ไปก้อยเสียเด้อ
เพิ่นว่าเห็ดผึ้งด่างแหครับเห็ดผึ้งด่างแหเพิ่นเหมาไปเด้อพี่น้องพุ่นนะ200บักหลายตา200 บาทนะโอ้สุดยอดอีหลีครับ บ้านยางขี้นกอำเภอเขื่องในครับจังหวัดอุบลราชธานีพุ่นนะ อ๋อสะออนนำเพิ่นไหมผู้เพิ่นเคยกิน
เต็มถุง
พุ่นนะ ปะ เลาะไปทางพี่ครับคักแน่อีหลีบ่ควรพลาดเด้อครับสายเห็ดผู้ใดมักกินเห็ดของป่านะ มาเลาะทางพี่ครับ หลายแฮง
เอาบ่ค่ะเอาข้าวโพดบ่ค่ะซื้อซอยแน่
<laughs>
กินนู่นก็ซื้อซอยแน่ค่ะ
ซื้อหยังเนาะซอยบ่
นี่ค่ะ
พี่
โอ้ บักถั่วดิน20 บาทบักถั่ว20 บาท
ตายแล้วแม่นบักทุเรียนแล้วแฮงเบิดแล้วเรา บางหันเพิ่นซื้อหยังไปซอยทางนี้
ไร ละ50 บาทค่ะเห็ดปวกเนี่ยค่ะ
แม่นบ่ อ๋อบางหันเพิ่นเอาเห็ดไข่ไปแล้วครับ เราว่าเราแฮงมากินบักทุเรียนเราว่าเราบ่ได้ฮอดบักทุเรียนบัดนี้ งั้นเราเบิดแล้วบัดนี้ อ๋อโพดโพแท้ มันสิมีแนวนี้ไปเรื่อยๆบ่อ้าย
เพราะว่ามันหนามันครับ
แม่นบ่
หมดฝนก็
อีกจักมื้อครับประมาณอีกจักมื้อครับวะ
กาบ่ได้ครับหมดฝนนี่ครับ
อ๋อ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังสิมาเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาผู้ใดอยากมาได้อครับไอ้ช่วงนี้ก็ยังสิมีอยู่ดอกในอาทิตย์หนึงนี่ก็ยังสิมีอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
นี่ครับเป็นเดือนหมดแล้วครับ
โอ้ยังมีอยู่
ต่อไป ก็เฮ็ดปวก
อ๋อ เดี๋ยวให้เพิ่นกินเบิดกันก่อนเดี๋ยวผมสิแวะมาอุดหนุนทางนี้อีกครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ไปซื้อเห็ดมาเบิดบักหลายคือกันนะครับเมื่อวานผมเข้าไปทางร้านดอกจานอำเภอเขมราฐก็เห็ดหลายคือกันทั้งนั้น ก็สินานๆสิได้แวะเข้ามานะครับพิกัดนี่ล่ะบ้านยางขี้นกด้วยครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ค้นหาใน Google ก็เห็นนะครับนี่เพิ่นขายอยู่ริมถนนถนนใหญ่เลย มื้อนี้ก็ได้ไปหลายถุงอยู่ โพดโพครับสะออนอีหลีถือเงินมาหลายๆครับเห็ดหลายๆทั้งนี้ มีทุกสายพันธุ์เลยพุ่นนะ เต็มเลย ขายอยู่ริมทางครับหาบ่ยากพิกัดนี่ หาบ่ยากเลยครับบ้านยางขี้นกครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีขายทุกมื้อครับช่วงเห็ดออก อุ้ยดงเห็ดดงเห็ด คักแน่ ไปพอละเฮา คักแน่ครับเงินว่าสิเอาไปซื้อทุเรียน มาพอเห็ดก่อนเลยบ่ได้กินทุเรียนซ้ำบัดนี้
ทุเรียนก็บ่ได้กินด้วย
อดเอาอดกินบักทุเรียนเขาก่อนมากินเห็ดเขาก่อนครับช่วงนี้
สิมีแห้งยางอยู่บ่ล่ะ
แม่บ้านผม ได้เต็มเลยครับ เบิดจักใบเท่า
ใบแดง
บ่หลายใบเท่าครับเท่านี้เห็ดถึก
มีใบเท่ามีแต่ใบแดง
เห็ดถึกๆครับราคาถึกๆ3ถุง100ก็มีเด้อพี่น้องครับ
มีแต่ใบแดงก็ซื้อได้
บ่ได้เบิดเพราะใบเท่าครับเบิดใบแดงบ่กี่ใบเอง3 4 5ใบครับประมาณนี้ล่ะ ไปโอเคครับคลิปนี้ EP นี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ